สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 นะคะ เจอกันอีกแล้ว วิชาประวัติศาสตร์นะคะ บอกแล้วว่าประวัติศาสตร์เป็นการเรียนเรื่องที่ผ่านมาแล้ว หรือเรื่องในอดีตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกหยิบแบบฝึกมาด้วยนะคะ มาดูหน้า 26 กับหน้า 27 กัน ครูจะสอนพร้อมทั้งอธิบาย แล้วก็ลูกก็ดูภาพประกอบ มันจะทำให้เป็นไงคะ เราเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะมาดูกันนะคะในหน้า 26 นะคะเขาบอกว่าให้โยงเส้น จับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันอ่ะมาดูกันสัมพันธ์กันอย่างไรคะสัมพันธ์ก็คือในอดีตก็คือเมื่อก่อนเราใช้แบบนี้ ปัจจุบันเรามาใช้เครื่องใช้แบบนี้นะคะ ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันแต่ความสะดวกสบายคงจะไม่เท่ากัน ใช่ไหมคะ เอาน้องมาดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะจับคู่นะคะ มาดูแต่ละภาพก่อนว่ามันเป็นภาพอะไรนะคะ ดูภาพช่องในอดีตก่อนนะคะ ดูภาพช่องในอดีตก่อน ภาพที่หนึ่งรู้จักไหมคะ ใครรู้จักแล้วว่ามันคืออะไรคะ เตารีดถ่าน เตารีดถ่านที่เขาใช้ทำอะไรลูก ใช้รีดผ้า คนสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ เวลาเขาจะรีดผ้าก็จะใช้ถ่านก่อจุดไฟที่ถ่าน แล้วก็นำมาใส่ในเตารีดตัวนี้ แล้วก็รีดผ้า ยุ่งยากไหมลูก ยุ่งยากแล้วก็เสี่ยงกับสะเก็ดไฟมันจะหล่นลงใส่ผ้าจะทำให้เป็นรูนะคะ รีดไปรีดมากลายเป็นรูได้เลยนะคะอ้าวนี่เป็นของใช้ในอดีตนะคะ เตารีดถ่าน ตัวที่สองนะคะ ในช่องอดีตเหมือนกันนะคะ เราดูช่องอดีตก่อน ตัวที่สองเป็นอะไรคะ ใครตอบถูก ที่บ้านมีไหมอ้าวดูรอบบ้านที่บ้านเรามีไหมคะแบบนี้ ใครตอบคำตอบคืออะไรคะอั้งโล่ภาษาบ้านเราว่าอั้งโล่หรือในภาษาหนังสือเขาจะเรียกว่าเตาถ่านเขาใช้อะไรลูก ใช้ทำอาหารโดยการก่อไฟจุดไฟโดยมีถ่านเป็นเชื้อเพลิงนะคะ คนสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีเตาแก๊สไม่มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เวลาหุงหาอาหารเขาก็จะใช้เตาถ่านในการทำอาหารนะคะ มันมีข้อจำกัดก็คือติดไฟนานกว่าจะเราได้ทำไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เปิดเตาแก๊สแป๊บเดียวนะคะประกายไฟขึ้นมาเลยนะคะ เตาถ่านนะคะ ตัวที่สองตัวที่สามสีสันสวยงามมากเลย ดูแล้วมันคืออะไรคะบ้านเรามีไหมเป็นสัตว์ประหลาดมาจากต่างดาวหรือเปล่านะคะ เป็นชิ้นส่วนของอุกกาบาตหรือเปล่าใครรู้ใครรู้คะมันคือช้อนสังกะสีเคยได้ยินไหมคะครูว่าบางคนไม่เคยเห็นนะคะ ช้อนสังกะสีเขาใช้ทำอะไรลูก ใช้ในการกินข้าวในการตักอาหารนะคะ มันมีข้อเสียก็คือ เมื่อเราใช้ไปนานๆหรือเกิดความชื้นจะมีสนิมเกาะที่ตัวช้อนแล้วจะทำให้สีที่เคลือบไว้หลุดออกพอหลุดออกปั๊บสนิมจับเลยนะคะเวลาเราเอามากินก็มันก็จะบาดปากกลายเป็นบาดทะยักไปอีกนะคะแต่คนสมัยก่อนก็ใช้กันนะคะใช้ด้วยความระมัดระวัง เอาทีนี้มาดูนะคะในซีกฝ่ามือที่เป็นของใช้ปัจจุบันบ้าง ภาพแรก ใครตอบว่าทีวี ใครตอบว่าตู้ปลา ใครตอบว่าคอมพิวเตอร์ อะไรคะ อ้าวมันคือเตาอบไมโครเวฟ รู้จักไหมคะเตาอบไมโครเวฟนี่มันจะมีรูปร่างหลายๆรูปร่างนะคะอันนี้คงจะนานแล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบที่มันทันสมัยกว่านี้ใช้การตั้งเวลาแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะอันนี้ใช้การหมุนนะคะ เขาทำอะไรลูกเตาอบไมโครเวฟใช้ในการอุ่นอาหารให้ร้อนใช้ในการ ทำอะไรคะอบไก่อบปลาให้มันสุกนะคะตัวนี้ใช้ทำอาหารเหมือนกันเสียบปลั๊กเอาอาหารใส่แล้วก็กดติ๊ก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 กี่นาที นะคะเสร็จแล้วยืนเต้นระบำแป๊บเดียวร้อนเอามากินได้เลยนะคะเห็นไหมคะของใช้ในปัจจุบันมันจะมีความสะดวกสบายมาก เอาภาพถัดไปนะคะภาพถัดไปของในยุคปัจจุบันเป็นอะไรคะลูกเป็นช้อนส้อมหรือช้อนสแตนเลสซึ่งเราใช้กันอยู่เดี๋ยวนี้ทุกบ้านมีช้อนสแตนเลส มันมีข้อดีคืออะไรคะ ไม่เป็นสนิม แล้วก็จะมีความคงทนใช้งานได้ยาวนานยกเว้น เอาไปทิ้งมันถึงจะใช้ไม่ได้หรือลักขโมยใช้ไม่ได้แต่ถ้ามันอยู่ที่บ้านใช้ได้หลายๆชั่วคนเลย นะคะต่อไปภาพสุดท้ายอะไรคะ The Iron Man ใช่ไหมคะ Iron Man มันคือเตารีดไฟฟ้านะคะสะดวกสบายมากเลยเสียบปลั๊กร้อนเลยนะคะและเดี๋ยวนี้มีชนิดที่เติมน้ำเติมน้ำยาข้างในไม่ต้องมานั่งฉีดปิ๊ดๆอยู่ นะคะนี่คือชื่อของ สิ่งของเครื่องใช้ในหน้า 26 ซึ่งเดี๋ยวครูก็จะเขียนไว้ให้แล้วลูกเอาไปใส่ให้ตรงกับภาพเขียนเสร็จแล้วให้ลูกโยงเส้นให้มันสัมพันธ์กันเช่นเตารีดถ่านสมัยก่อนเราใช้เตารีดถ่านสมัยนี้เราใช้อะไร สมัยก่อนเราใช้เตาถ่านในการทำอาหารเดี๋ยวนี้เราใช้อะไรปัจจุบันนี้สมัยก่อนเรากินข้าวด้วยช้อนสแตนเลสปัจจุบันนี้เราใช้ช้อนแบบไหนนะคะโยงเส้นเวลาโยงเส้นขอให้โยงด้วยไม้บรรทัดนะคะอย่ายึกยือยึกยือยึกยือเหมือนงูเลื้อยไม่เอานะคะเสร็จไปแล้วนะคะหน้า26คราวนี้มาดูหน้า27นะคะหน้า27ว่าด้วยเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะในอดีตกับปัจจุบันซึ่งครูจะไม่บอกว่าภาพไหนเป็นอดีตภาพไหนเป็นปัจจุบันคำตอบให้ไว้แล้วนะคะลูกไม่ต้องคิดเองนะคะคำตอบอยู่ในนี้ลูกดูแล้วออกมาเขียนให้ตรงกับภาพนะคะภาพที่หนึ่งเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพของคน ขับเกวียนเขาเรียกขับไหมลูก คนขี่เกวียนอ้าวเกวียนก็คือยานพาหนะในสมัยก่อนนะคะโดยมีสัตว์เลี้ยงเป็นอะไรคะเป็นตัวลากจูงในนี้ก็วัวลากนะคะวัวสองตัวนะคะลุงน่าจะมาจากสวนเก็บผลไม้มาเยอะแยะเลยนะคะใช้เกวียน นะคะใช้แรงงานสัตว์เลี้ยงในการลากจูงนะคะอันนี้อดีตหรือปัจจุบัน ภาพที่สองนะคะรถยนต์คันสีแดงบรรทุกอะไรคะพืชผักเหมือนกับภาพที่หนึ่งแต่ว่าเขาใช้รถยนต์ มันจะเป็นไงลูกใช้ได้สะดวกรวดเร็วกว่า อ้าวมันเป็นอดีตหรือปัจจุบันหาคำตอบใส่เอาเอง ภาพที่สามเป็นภาพพระสงฆ์กำลังทำอะไรคะสอนเด็กแล้วเด็กในนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้ชายสังเกตจากอะไรลูกมันไม่ใส่เสื้อนะคะใส่แค่ผ้าถุงนะคะเป็นเด็กสมัยก่อนเด็กสมัยก่อนสมัยทวดของเรานะคะสมัยทวดแหละไม่ใช่สมัยปู่ย่าปู่ย่านี่ได้เรียนหนังสือแล้วสมัยทวดสมัยนู้นนานมาแล้วตั้งแต่ครูสุนิสายังไม่เกิด เวลาเรียนหนังสือจะได้เรียนเฉพาะเด็กผู้ชายนะคะแล้วก็เวลาเรียนก็ต้องไปเรียนที่วัดโดยมีพระสงฆ์เป็นผู้สอน ส่วนผู้หญิงถ้าไปอยู่ที่วัดไปเรียนที่วัดก็จะดูไม่เหมาะสมไม่สวยงามนะคะเขาก็ไม่ให้ไปผู้หญิงได้เรียนไหมเรียนอยู่ที่บ้านเรียนอะไรคะครูเรียนกวนไม่ใช่ เรียนการเย็บปักถักร้อยเรียนการร้อยพวงมาลัยเคยดูเรื่องอเจ้าไหมคะ ที่การะเกดนั่งร้อยนั่นแหละนั่นคือสมัยก่อนผู้หญิงจะเรียนอยู่ที่บ้านเรียนการทำอาหารช่วยเหลือการทำงานบ้านต่างๆแต่ผู้ชายก็จะได้ไปเรียนหนังสือที่วัดโดยมีหลวงตาหลวงพี่หลวงพ่อเป็นคนสอนนะคะ ภาพที่สี่เป็นไงคะคุณครูสุนิสายืนสวยอยู่แล้วหน้ากระดานดำ นะคะ ปัจจุบันนี้ บอกแล้ว บอกข้อสอบหรือยัง ปัจจุบันนี้หรือเดี๋ยวนี้นะคะทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายจะได้เรียนหนังสือไปเรียนที่ไหนคะลูกไปเรียนที่โรงเรียนโดยมี คุณครูเป็นผู้สอน นะคะเพราะฉะนั้นนะคะดูภาพแล้วก็เอาคำมาเติมให้ตรงกับภาพเสร็จแล้ว ถ่าย ตรงอย่าตะแคงส่งครูสุนิสามาหวังว่าคงไม่ต้องทวงนะคะเพราะงานไม่ยากเลย นะคะแล้วก็ในสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะมีหน้า28 29แล้วก็ทำแบบทดสอบแล้วเราก็จะจบในวิชาประวัติศาสตร์ นะคะตอนนี้ใครที่มีงานค้างนะคะถ้าใครไม่แน่ใจว่ามีงานค้างหรือไม่มีก็ ดูครูทวงไปแล้วนะคะ ทั้งทวงส่วนตัวทั้งทวงทางไลน์ นะคะ ลูกต้องรับผิดชอบนะคะ งานทุกอย่างเราต้องรับผิดชอบ สงสารพ่อแม่นะคะ ท่านก็ทำงานอยู่แล้วนะคะ วันนี้แบบฝึกหัด2หน้า ยากไหมลูก ไม่ยากเลย สบายเลยยิ้มเลยนะคะ เขียนสวยๆแล้วเขียนเองไม่ต้องให้คนอื่นเขียนให้ไม่ต้องไปขอช่วยแม่ไม่ต้องขอช่วยพี่ เขียนเองไม่เยอะนะคะคำตอบครูให้ไว้แล้ว เอาคำตอบที่ครูให้มาเติมตอบให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะคะ ดูคลิปจบแล้ว ยังไม่เข้าใจดูใหม่อีกครั้งแล้วก็ทำนะคะ แล้วลูกก็จะทำได้สำหรับวันนี้ทำให้เสร็จแล้วส่งมานะคะครูรออยู่นะคะ สวัสดีค่ะ